ภาคประชาชนตัวแทนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวชลบุรีบางส่วนจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรภายในสนามแบดมินตันเทศบาลเมืองชลบุรีค่ะระบุว่าเป็นการทำบุญเชิงสัญลักษณ์ให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อเรียกร้องให้เร่งตรวจสอบข้อร้องเรียนการเลือกตั้งในเขต1และตัดสินใจให้เร็วขึ้นค่ะ เพราะภาคประชาชนต้องการคำตอบที่ชัดเจนว่าจะตรวจสอบและนับคะแนนใหม่หรือไม่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความโปร่งใสให้กับกระบวนการเลือกตั้ง เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะต่อเนื่องถึงเช้าวันนี้ยังคงมีภาคประชาชนปักหลักเฝ้าหีบบัตรเลือกตั้งของเขต1จังหวัดชลบุรีภายในสนามแบดมินตันต่อเนื่องเป็นวันที่3ค่ะ หลังจากปักหลักที่นี่ตั้งแต่ค่ำวันจันทร์ที่9กุมภาพันธ์เพื่อรอคำตอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าจะนับคะแนนใหม่หรือไม่หลังภาคประชาชนร้องเรียนผ่านกกต.ชลบุรีขอนับคะแนนใหม่โดยอ้างอิงถึงข้อสงสัยความโปร่งใสในการนับคะแนน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่1จังหวัดชลบุรีแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวมนัส ณนัทและนางสาวกนกวรรณในความผิดฐานบุกรุกขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่นอันน่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนค่ะโดยอ้างอิงเหตุการณ์ค่ำวันที่9กุมภาพันธ์ปรากฏว่ามีกลุ่มบุคคลร่วมกันบุกรุกและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการรับหีบบัตรเพื่อนำไปยุบรวมพร้อมวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะคะ กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ร่วมกันนำใบรวมคะแนนดิบของหน่วยเลือกตั้งที่15เทศบาลเมืองแสนสุขออกจากความครอบครองของราชการค่ะ นางสาวกนกวรรณกล่าวว่ารับทราบกรณีถูกแจ้งความแล้วนะคะแต่ก็มีข้อสงสัยว่าเหตุใดจึงใช้วิธีนี้
ประชาชน
ตั้งข้อสังเกตว่าเพราะต้องการให้ภาคประชาชน
คนเท่าเทียมกัน ถ้าท่านบอกว่ามันเป็น
หยุดตรวจสอบการเลือกตั้งของเขตที่1หรือไม่พร้อมย้ำว่าหลักฐานที่แสดงต่อกกต.ค่อนข้างครบถ้วนทั้งหีบบัตรที่บรรจุไม่เรียบร้อยการเคลื่อนย้ายหีบบัตรขึ้นรถและพบเอกสารราชการในถังขยะค่ะ ซึ่งกกต.สามารถตรวจสอบได้จากกล้องวงจรปิดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์หรือไม่หรือมีใครสร้างหลักฐานขึ้นมาพร้อมตั้งคำถามว่าประชาชนมีสิทธิ์แจ้งความกลับหรือไม่ข้อหาแจ้งความเท็จและกกต.ได้ตรวจสอบหรือไม่ว่าเจ้าหน้าที่เข้าข่ายการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 หรือไม่ค่ะ นางสาวกนกวรรณกล่าวว่าหากกกต.มีมติไม่นับคะแนนของเขต1ใหม่ก็จะสอบถามประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอีกครั้งว่าจะทำอย่างไรต่อไปค่ะ
เรื่องนี้หนูมาในฐานะ ประชาชนทุกคนเท่าเทียมกัน สิทธิพื้นฐานของประชาชนคือต้องเรียกร้องความยุติธรรมได้อยู่แล้ว ในเมื่อ ถ้าเขาบอกว่า นับใหม่ไม่มีการนับใหม่แล้วเราจะทำยังไง หนูก็จะถามพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะ ว่าทุกคนจะยอมหรือไม่ ทุกคนจะดำเนินการยังไงต่อ เพราะตอนนี้ตัวพวกหนูเองอ่ะ ก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วและถ้าพี่ๆทุกคนอยากรักษาสิทธิ์ของตัวเองแล้วยังไม่มาอีกไม่มาปกป้องหีบของตัวเองอีกหนูก็แล้วแต่พี่ประชาชนทุกคนเลยค่ะ
อีกกรณีค่ะตัวแทนประชาชนในเขตเลือกตั้งที่1เข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.เมืองชลบุรีอ้างอิงถึงเหตุการณ์การรวมตัวของกลุ่มมวลชนภายในสนามแบดมินตันนะคะโดยแสดงความกังวลว่าอาจเกิดเหตุความวุ่นวายหรือการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้เห็นต่างจึงหวังให้ทุกฝ่ายอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายค่ะ